รู้สึกร่างกายอยากปะทะแล้วเฮ้ย รีบกดสิ นั่นอะไรวะอ๋อ Heaven Heaven มุมไหนบ้างวะ หมาป่าสันโดษ ไม่ได้ลงแล้ว แม่งยาว เนี่ยขี้เกียจตัดช่างแม่งลง ไม่มีใครตัดให้แล้วเราคนตัดให้เพราะต้อง เอาเวลาต้อง ตัดคลิปพังสี่ต้องตัด ต้องตัด สามคลิปอ่ะ คือผมต้องตัดสาม
Quiet.
ไม่น่าไหว
Cover going out.
คลิปพัง
Cover going out.
Reloading.
Enemy spotted.
Reloading.
Go. Spike planted.
One enemy remaining.
Reloading.
คน ทหารนั่น
Won't go to waste.
โอ้ เท่
They think we wouldn't fight back?
รายเท่กว่าว่ะ เสียดาย อยากเล่น one shot แต่เอาไว้ก่อน Heaven เหรอ
Claw through them.
Wall raised. Yikes.
อ้าว ถ่ายเขินเลยกู ทำไมเขิน
Healing you.
ตัวเนี้ย
Reloading. Cutting their vision.
โอ้ย
Spike planted. Enemy spotted.
Reloading. Blocking sight.
One enemy remaining.
โอ้โห
There you.
กูงงตัวเองนะ ตอนที่กูไม่ได้อัดคลิป ยิงเอายิงเอา
Look for my shadows, they will hide you.
ตอนกูอัดคลิปก็แทบยิงไม่ ได้เลย เออ แม่งอาถรรพ์ชัดๆมันช่างอาถรรพ์จริงๆเลยนะครับท่านผู้ชม มันต้องมีทีของเราบ้างแหละ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน นี่ ต้องปืนนี่เว้ย one shot one kill
Get him. Enemy spotted.
เป็นแบน
Satchel out.
รัวรัว
Spike planted.
เอ้า อยู่ฝั่งนี้ก็ไม่บอก อีดอก
Reloading.
One enemy remaining.
Headshot.
หลัง
Enemy spotted.
เออ
This is why we are a team.
แต่ก็บ้านนะ บอกมันไปเหมือนแบบมันจะได้ยินอ่ะ เดี๋ยวนะ เป็น ภารกิจเรียบร้อยหมดแล้วอ่ะ น้องอยากได้มีดแล้วว่าแล้วอะไร โผล่ไปนั้นหนึ่งตัวเลยมา โผล่ไปนี่คือตัวหนึ่งเลย มา สักตัวโผล่ให้กูเถอะ โอ้ยเมน ช้าไป โอ้ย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 เอา โอ้โห ร้อนเลย กูร้อนเลย เจอแบบเนี้ย
Results.
ได้
One enemy remaining.
ร้อนเลย
Last player standing.
ร้อน
Oh yeah, Jet. I can't wait for you to run circles around them.
ทำไมเนี่ยสัตว์ อะไร ฮะ ยิงแม่ง ยิงแม่งไม่ ได้ยิงเพื่อนร่วมทีมแม่งเลย
Stay safe.
Bomb buddy out. Reloading.
Reloading.
ยายายา
No charges left.
บอกเลยสเต็ปเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรนะกูโลก
Cutting their vision. There. One enemy remaining.
No charges left.
Outrun, huh?
เดี๋ยวเองต้องเป็นของข้า อีกไม่ช้า เอ๊ะ come on come on เอ๊ะ come on come on เอ๊ะ
Here.
คือมึงไม่ กะจะไปเอเลยว่างั้น
Still in sight.
ยิงไส้แตก โผล่มาสิ อ้าว ไม่ เสียงตีนใครอะ เหี้ยนั่นแน่เลยอะ ย่อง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 เข้าหลัง ยังไม่รู้หรอกมันโง่ ปึ๊บปึ๊บ จ้าเอ๋
I dropped the spike. I got the spike. Spike dropped.
โอ้ย
One enemy remaining.
Reloading.
เขาเรียกว่าล่อตีนไว้ให้เพื่อน
Our spike is down.
นะจะเล่นมึงเอง
You are in our way.
เฮ้ เกรดี้
You say something? <laughs> Sorry, ear's still ringing.
อ่ะไม่เอาอ่ะ
Can someone get this?
Nope.
สปาเกตตี โอปลาสองอันวะ
As one.
เซ็กอาร์มอ๋อ
Still in sight.
Sorry.
Here. Reloading.
โอ้โห กูเล่นเหมือนไก่เลยกูบอกตรงตอนเนี้ย
Healer down.
เยสมีการสะบัดวะ
One enemy remaining.
ว่าไปเดี๋ยววะ คุณพีชคุณพีช
Spike planted.
เอาแล้วเปล่าวะ
Cover going out. Here.
Satchel out.
เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่องจัด
Enemy spotted. It is finished.
They want to dance? <laughs> I'll lead.
I need this.
No.
Thank you. Reloading.
Can someone get this?
Medic!
Multiple enemies ahead. There.
Shadows traveling.
โอ้ย
Carrier
โอ้โห ไอสัตว์ พวกเด็ก เด้อ
I have the spike. Cutting their vision.
Last player standing.
โอ้ มา เอาจริง <laughs> เอาจริงเดี๋ยวละคือแบบไม่ไหวแล้วอะ คือไม่ไหวแล้วอะฮะ ดิฉันไม่ไหวแล้วอะดิฉันต้องเอาจริงแล้วล่ะ กูพูดอย่างเงี้ยเหมือนเมื่อก่อนเลยสัตว์ ไอ้จริงก็เล่นสุดความสามารถ หรือเปล่า
We go!
จะมายิงก็โทษนะ อยากเชีย ตอนไม่ได้อัดคลิปไม่ยิงอ่ะยิงโคตรเก่ง อัดคลิปเท่านั้นแหละแบบ มึงใครเนี่ย อะไรปะ
Enemy spotted.
โอ้
Bomb buddy out.
ท้อบอกเลย บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ ก็ ยังไม่รู้ว่าเธอกวนตีน จ้า กูละโคตรจะปวดหัว กับพวกมึง
Last player standing.
ผีเข้าสิงเลยเพื่อนจริงๆเออกูขอถามจริงๆเลยนะเพื่อน มึงโหดขึ้นเยอะอย่างวะ มาดีๆละดีๆพี่เส มันกูไม่กะจะเอาคอนเทนต์นะเว้ย เย้ ไหนเพื่อนเฮ้ยนายถือปืนอ๋อโอเค
There.
กินนายสวยนะเดี๋ยวกูรอเก็บเลย เรายังไม่มีปืน
Still in sight.
Okay.
ที่ถืออยู่คือส้นตีนอะไร
Shadows traveling.
They will cower.
Shadows traveling.
See nothing.
Reloading.
Our spike's down. I have the spike. Enemy spotted. Spike planted.
เนี่ย
I know exactly where.
เป็นคนอย่างนี้ไงเพื่อน
One enemy remaining. Last player standing.
เลียนากับเลียนา พบกับนักมวยเลียนาฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงิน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 มาดูสิว่ากันเนี่ย ใครจะเป็นคนฝ่ายชนะยกนี้นะฮะ หลัง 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 ไปเถอะไอ้เหี้ยตายเรียบร้อยบูมบูมตายตายไปซะ อ๋อระเบิดมันสุดแค่นี้เนาะ ก็จะตายไปแล้วโถเอ้ยแต่ตายไปหาแต่ ตายหาไปเลยก็ดี
I feel the strain. Block it out, Omen.
แช่งเพื่อนดิไอ้เหี้ย มันไม่ใช่ตาของหนูจริงๆเธอไม่ไหวเธอ ไม่ไหวจริงๆ ตาเนี้ยขอยอมแพ้เลยค่ะ
Reloading.
น้อยน้อยเราขอสกิงปึงได้ปั้งอ่ะ
I am everywhere.
ขอได้ปั้ง มันได้ยินกูอะ กาดไปก่อน
See ya.
Cover going out.
กาดไปก่อนพ่อสอนไว้รู้จักเปล่า
Drop.
คุมเมาส์โชว์
I have the spike.
ที่เดิมเว้ย เนี่ย มึงต้องเจ็บบ้างแล้วล่ะ ไม่เจ็บมึงไม่ใช่คนอ่ะระเบิดจุกกูอีกไอสัตว์ มึงเข้ากันก็เรียบร้อยดิ แล้วก็ด่ากูอีกอ่ะ
Enemy spotted. Reloading.
Cutting their vision.
Spike planted.
One enemy remaining.
Get up.
หนูได้แล้วได้ skin ไปแล้ว เฮ้ย กูหนักใจ
Last round before the switch.
We cannot keep our goods after this.
กับตัว เองแทนทีมมากเลย
Spend all.
แบบ คำคมใหม่เลยนะสำหรับวันนี้นะไอ้เหี้ย คิวไม่มุ่งแต่ skin ใช่ปะ skin เห็น skin สำคัญสุด
Forward!
แม่งยากจริง เกมนี้แม่งยากจริงแม่งคนแบบแต่ดีนะเราทีมเรามันมีคนโหดแบก ได้อยู่แหละ
Ooh.
ก็มันก็ไม่แย่นะมากละ
For you.
เก่งสัตว์เลยอะพูดเลย บอกตรงๆตั้งแต่วัน พบเธอ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร
Satchel out. Satchel out.
ใจของฉัน
No charges left.
ยอมแพ้
One enemy remaining.
ตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้ง
Switching sides.
มาเอาแรงกับเขาเฉยๆ จริงนะเว้ยมันแบกแบบแบกสัสๆเลยอะ เกมเนี้ย ซื้อไม่ได้อีกช่างแม่มเลยกัน
Wall raised.
มันไม่ได้ มันไม่ติ่งอะ แต่ก็กลับมาถูกทางแล้วนะ เอาใหม่ไหม อีกนิดเดียวแท้ๆกลับมาถูกทางแล้วสัตว์ ในทีมแบกอย่างเดียวแล้วฉันเนี่ย
One enemy remaining.
เดี๋ยวให้กูสักตัวเถอะเพื่อนจริงๆ
Do not fight us.
ขอบคุณ มาก
Spike spotted.
แม่ไม่พูดก็คือจะไม่เหลือให้กูเลยสินะ พอจะลองทำอีกรอบหนึ่งไอ้เหี้ยเอาวอลไปผ่านน่ะมันก็เอาวอลไปผ่านน่ะมันต้องลองไง จังสิมันต้องห้อง ปั๊บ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 โอเค ตอนนี้เราจะสุดละ สุดๆแล้วมั้งเนี่ย มันถึงนั่นเลยวะ
Barrier created.
นั่นไง สักฝุ่นไหมกำแพงสักฝุ่นไหม เดินให้ตีนเสียงนั้นนะไม่มองไม่ได้ยินให้มันรู้ไป มันต้องมาโผล่มาทางนี้บ้างแหละ กูรู้
Spike planted.
เฮ้ยซื้อเร็วจังวะ
Last player standing.
เอาแล้ว เหี้ย อ๋อ โอ้ห่วย
Deep breaths, everyone. Your hearts are pounding.
มันไม่ได้มีแค่จุดเดียวสักหน่อย
My ultimate is not ready.
พูดเลย
Together! Wall raised.
อ้าว โอ้โหสวยซับสวยซ้อนเออเรือใบมันกระโดดได้ด้วย ที่มันเจ็บสัตว์เลยนะ เจ็บแบบเจ็บสัสๆเลยอะ โอ้ มันอยู่ดีๆแล้วยิงไม่ตายเลย อ่ะ
Spike spotted.
One enemy remaining.
เฮีย เหลือ Cypher Cypher ไหน Cypher ตรงนั้น
You were barely worth it.
สวยงาม เออ เรื่องการยิงโง่ขอให้บอกค่ะ
Match point.
กูไม่ลงด้วย
Some power their last breath.
กูไม่ลงด้วย เทปนี้ ไม่ลงอะ ไม่ไหวจริงๆ ก็ยืนใช่ไหม อ่ะ
Wall raised.
ปืนอยู่ไหนจ๊ะอ๋อขอปืนหน่อยนะ
One enemy remaining.
ยืมแป๊บนึงคงไม่ว่าเนาะ
Defenders win.
We move forward.
ก็ดีนะขยันขนาดที่สุดท้ายยัง สามเครียดเลยอะค่ะ